สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปที่จังหวัดปัตตานีอีกรอบนะครับ นะครับ พาเพื่อนๆไปชมเหรียญของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับเออสองเหรียญนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วนะครับแต่แต่พอดีพอได้ที่ได้มาเนี่ยเห็นว่าเออน่าจะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันเป็นสองเหรียญนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ ก็เลยเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับเผื่อมีใครมีเหรียญสองเหรียญนี้เอามาเปรียบเทียบของที่ผมเอามาให้พิจารณาแล้วมันตรงกันก็ก็จะได้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ว่าท่านมีบล็อกนิยมของรุ่นนี้ไว้ในครอบครองแล้วนะครับครับเออขอขอเท้าความไปนิดนึงนะครับว่าเออหลังจากท่านพระอาจารย์ทิมนะครับได้มรณภาพไปตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ วัดช้างให้ก็ไม่ได้มีการสร้างหลวงพ่อทวดขึ้นอีกเลยนะครับอย่างเป็นทางการนะครับจนล่วงเลยมาอีกสิบปีเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับจึงได้มีการจัดสร้างหลวงพ่อทวดขึ้นมาอีกครั้งนะครับเป็นวาระใหญ่นะครับมีจัดสร้างขึ้นมามากมายหลายแบบด้วยกันนะทั้งอย่างพระเนื้อว่านซึ่งเป็นแบ่งออกเป็นแบบพิมพ์กรรมการนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์พระรอดนะครับซึ่งวงการจะเรียกว่าหลวงพ่อทวดปีสองสี่นะครับนะครับแล้วก็มี พระพระที่เป็นเนื้อโลหะนะครับก็อย่างเช่นว่ารูปเหมือนปั๊มพิมพ์แบบสามเหลี่ยมหลังหนังสือนะครับ นะครับมีหลายบล็อกหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับแล้วก็มีเหรียญเสมานะครับเหรียญหัวแหวนเหรียญหยดน้ำแล้วก็เหรียญเม็ดแตงเป็นต้นนะครับมีเกจิคณาจารย์เข้าร่วมมากมายหลายท่านเลยครับประกอบไปด้วยอย่างหลวงพ่อหมุนนะครับวัดเขาแดงตะวันออกจังหวัดพัทลุงนะครับ แล้วก็มีท่านหลวงพ่อวัดคลองท่อมจังหวัดพัทลุงครับมีหลวงพ่อสอนวัดปิยารามครับจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วมีหลวงพ่อวัดโคกหมันจังหวัดปัตตานีนะครับหลวงพ่อวัดทุ่งคายะลิงจังหวัดปัตตานีครับแล้วก็มีแน่นอนนะอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีครับโดยมีท่านหลวงพ่อดำวัดตุยงจุดเทียนชัยนะครับแล้วมีท่านเจ้าคุณวัดนาประดู่นะครับดับเทียนชัยครับนับว่าเป็นชุดวัตถุมงคลที่มีพิธีกรรมสุดยอดอีกอีกวาระหนึ่งนะครับจัดสร้างเยอะแยะเลยนะครับเป็นพิธีใหญ่นะครับถูกต้องตามกระบวนการการปลุกเสกสมัยที่พระอาจารย์ทิมนะครับท่านยังมีชีวิตอยู่ทุกประการครับ นะครับพอดีผมได้มาสองเหรียญนะครับเห็นว่าเออท่านใดที่มีเหรียญรุ่นนี้ก็ลองมาเปรียบเทียบกับที่ผมเอามาให้รับชมกันดูนะครับนะครับเออสองเหรียญนี้เป็นเหรียญพิมพ์นิยมนะครับอย่างเหรียญหยดน้ำนี่เขาเรียกเหรียญบล็อกเงินลงยานะครับนิยมนะครับ นี่นะครับ นะครับแล้วก็เหรียญ เอ่อเหรียญ เม็ดแตงนะครับเอ่อเขาเรียกว่าบล็อกทองคำนิยมนะครับนี่ครับบล็อกทองคำนิยมนะครับ บล็อกทองคำนิยมสองเหรียญนี้ถ้าพิจารณาให้ดีแล้วจะถอดพิมพ์มาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกันเลยนะครับนะครับก็คือท่านถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับก็คือ เนี่ยหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากพิมพ์อื่นก็คือตรงนี้ครับ เนี่ยครับ คือเส้นสายเส้นสายรายละเอียดจะชัดกว่าพิมพ์อื่นๆนั่นเองดูยังไงครับก็คือตรงนี้ครับดูที่บ่านะครับ ตรงนี้จะมีเห็นเส้นเลือดวิ่งอย่างเงี้ยครับวิ่งยาวอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับนี่ครับวิ่งเส้นเลือดวิ่งยาวครับวิ่งยาวมาเลยนะครับแล้วมีพวกมัดกล้ามต่างๆคมชัดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับรายละเอียด คมชัดเลยครับมีเป็นเส้นเส้นเส้นคมมากเลยครับ ละเอียดสมบูรณ์สวยงามครับเส้นหน้าผากนะครับเนี่ยเส้นริ้ว ริ้วหน้าผากตรงนี้คมชัดครับ ตาตัวจมูกปากนะครับจีวงจีวร สวยงามครับก็เลยบล็อกนี้สวยงามคมชัดก็เลยเอาไปปั๊มเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับเหรียญหยดน้ำเนื้อเงินลงยา นั่นเองครับ ก็เลยกลายเป็นพิมพ์นิยมกันเพราะเนื่องจากเนื่องจากว่ามีความสวยงามนั่นเองครับ นี่นะครับ นี่ครับโดยรวมก็จะเหมือนที่เคยเอามาให้ชมกันนะครับนะครับ นะครับโดยรวมจะเหมือนกันนะครับนี่นะครับ มีลายกระหนกนะครับตรงนี้มีอุ่นมีมีตัวอุซ้ายขวานะครับ ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับ แต่ว่าอย่างที่แตกต่างก็คือนะครับ พระอาจารย์ทิมนะครับตรงริ้วจีวรตรงนี้จะมีสี่เส้นนะเส้นเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่นะครับโดยที่ปลายของเส้นที่หนึ่งจะไปจรดของเส้นที่สองครับเพื่อนๆสังเกตนี่นะนี่ครับและเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จะมีริ้วเส้นตรงบริเวณที่คอเนี่ยครับนี่ครับล่างๆเนี่ยจะคมชัด ค่อนข้างคมชัดนะครับครับต้อง พอพอเราเล่นกับแสงก็จะเห็นชัดชัดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊มไม่มีบวมเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ เรียบไม่มีบวมนะครับ ไม่มีบวม เพื่อนๆลองพิจารณาตัวตัดนะครับเป็นตัวตัดหยาบ ของยุคปีสองสองปีสองกว่านะครับตัดหยาบไม่ขาด นะครับตัดหยาบไม่ขาด นี่ครับ นี่ครับสวยงามนะครับสวยงามสวยเลย เหรียญสวยนะครับออกแบบสวยงามครับ เป็นขยักขยักเลยนะครับตรงบ่าตรงเบนหูเหรียญนะครับขยักขยัก ตามลายของตัวอุนะครับนี่ครับ ครับ โดยลักษณะรอยปิ้นของหูเหรียญนะรอยเจาะ เจาะปิ้นหูเหรียญครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับผมรอยเจาะปิ้นหูเหรียญ นี่ครับ รอยปิ้นตามขอบมีนิดๆหน่อยๆนะครับมีนิดๆหน่อยๆ นี่มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่เห็นก็คือตัวเหยียบเหรียญเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับนี่ก็เหรียญมันเรียบนะครับตัวเหยียบเหรียญมันจะทำให้ ลายกระหนกมันมีบี้บี้นะตอนตัวเหยียบเหรียญนะครับทำให้ลายกระหนกมีการบี้บี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับนี่รอยรอยบี้นะครับรอยบี้ตรงนี้ชัดเจนครับมีการบี้ฮะ นี่นะครับ นี่ครับ อ่าโอเคครับ ก็เป็นเหรียญที่ผมว่าออกแบบได้ค่อนข้างสวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นแบบเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เห็นผิวไฟ ตามซอกนะฮะตามมุมต่างๆนะครับ ที่เนื้อโลหะมีการเคลื่อนตัวเยอะนะครับ ก็เกิดเป็นผิวไฟขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ นี่ครับเหรียญจะออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ผิวไฟ ตามซอกนะครับ เนี่ยตามซอกนะครับ ข้างล่างก็มีฮะตามขอบนะครับนี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ดมให้ให้มาชมเหรียญ เม็ดแตงด้วยครับนี่ครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับเนี่ยรายละเอียดเม็ดแตง เหรียญนี้เป็นเหรียญ ชุบนิกเกิลนะครับ มันสะท้อนแสงเยอะหน่อยอาจจะพิจารณายากนิดนึงครับค่อยๆแผนให้ดูครับนี่ครับเพื่อนๆเป็นแม่พิมพ์บล็อกเดียวกันเลยครับเห็นไหมเส้นเลือดตรงนี้วิ่งนะครับวิ่งมาการเดียวกันเลยนะเส้นมัดกล้าม เส้นคอ เส้นบ่าโค้งๆเหมือนกันเลยครับ เส้นริ้วหน้าผากนะครับริ้วหน้าผาก เม็ดตรงเม็ดตาเนี่ยฮะรายละเอียด ตรงนี้ก็จีวรสามเส้นนะครับ เหมือนกันครับ ครับ นี่ครับก็เรียกว่าบล็อกทองคำนะครับเหรียญบล็อกทองคำ นะครับเม็ดแตงบล็อกทองคำฮะบางท่านเรียกว่าบล็อกหูยกครับตรงหูหูนี่มันมันห่างครับ มันยกขึ้นมานะครับ ก็เลยเรียกบล็อกหูยกนะครับ แล้วก็สองชิดครับ นี่ฮะ เลขสองสองตัวท้ายตัวนี้มันอยู่ชิดกันครับเพื่อนๆ ก็เลยเรียกว่าบล็อกหูยกสองชิดครับ นิยมครับบางท่านก็เรียกบล็อกทองคำนิยมครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนดูพระอาจารย์ทิมนะครับ ละเอียดต่างๆนะครับมันก็เลยครับ เส้นคอลางๆนี้ก็มีให้เห็นนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อืม นี่นะครับเส้นคอลางๆก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับ ครับ แล้วก็ เอ่อ อ่า จีวรนะครับสี่เส้นเหมือนกันนะครับหนึ่งเส้นสองเส้นนะครับสามเส้นสี่เส้นนะครับ ปลายเส้นที่หนึ่งนะครับ แตกออกมาชน เส้นต้นของเส้นที่สองเหมือนกันเลยครับนี่ครับ เส้นคอก็มีเหมือนกันเลยนี่นะครับ นะครับครับท่านเนื้อหน้าก็จะกลมๆหน่อยนะครับ ครับ มองพื้นเหรียญนะครับ ตึงเรียบนะครับ นี่ครับมีเส้นบางๆตามตามพื้นเหรียญด้วยนะครับ ด้านหน้าก็มีครับนี่ครับ ตามขอบเหรียญตรงนี้เห็นมีจะมีเส้นวิ่งอยู่นะครับ เนี่ยฮะวิ่งตามขอบเหรียญตรงนี้ครับ มีครับ มีให้เห็นนะครับ นี่มีเส้นตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ ผมดูแล้วน่าจะถอดพิมพ์มาจากบล็อกเดียวกันนะครับ ก็เลยเป็นบล็อกนิยมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆชม โอ้รอยปิ้นหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ หูเหรียญเจาะเมื่อเทียบกับตัวหูเนี่ยรูค่อนข้างใหญ่นะครับ รูค่อนข้างใหญ่นะครับ นะครับรอยปิ้นหูเหรียญลักษณะประมาณนี้ครับไม่เยอะนะครับ นี่ครับ แล้วก็รอยปิ้นของเหรียญโดยทั่วไปก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับมีนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ดูตัวเหยียบเหรียญครับนี่ครับ ตัวเหยียบเหรียญ ค่อนข้างคมๆนะครับ นี่ครับเส้นนี้ครับคมๆนะครับหยาบๆคมๆนะครับ มันกระแทกจนทำให้เกิดตรงนี้มีขอบขึ้นมานะครับ ขอบในมีขอบขึ้นมาคมๆขึ้นมานะครับ นี่ครับ ขอบนะครับ ขอบคมๆขึ้นมาครับนี่ครับ ตัวเหยียบเหรียญนะครับ ครับ แล้วก็ตรงบ่าตรงบ่าหูเหรียญตรงนี้มีมีร่องรอยบุ๋มลักษณะ ครึ่งเสี้ยวของวงกลมนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมสังเกตแล้วเจอหลายเหรียญเลยครับเหมือนเหมือนกันเลยครับแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ ครับ แล้วก็มีดูตัวตัดครับนี่ครับ ตัวตัดหยาบๆนะครับ ตัวตัดหยาบๆปีสองสองครับนี่นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงพ่อทวดนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ราคาเช่าหายังไม่แรงนะครับ แล้วก็ออกแบบได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ มี พิธีกรรมปลุกเสกถูกต้องนะครับ อาจารย์นองมาร่วมปลุกเสกด้วยครับ อีกรุ่นหนึ่งครับที่คิดว่าน่าใช้นะน่าจะมีเก็บไว้นะครับ ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ นี่นะครับ ครับโอเคครับ อ๋อ พอดีสองเหรียญนี้นี่มีเพื่อนๆแบ่งผมไปแล้วครับ ก็เลยต้องรีบเอามาไลฟ์ ให้รับชมกันนะครับ จะได้ เอาไว้เปรียบเทียบครับเพื่อนๆนะครับ ว่าท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ลองเอามาเปรียบเทียบกับผมดูครับ ถ้าท่านมีก็ถือว่าท่านได้เหรียญพิมพ์นิยมของรุ่นนี้แล้วนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดรับชมรายการใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ